สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาดูต้นทุเรียนนะตอนนี้ปลูกไปได้แล้วยี่สิบแปดวันเนาะก็มีเริ่มมีตัว ยอดเนี่ยเริ่มแตกใบอ่อนแล้วเริ่มแตกใบอ่อนให้เห็นแล้วผมก็เลยเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาใส่ปุ๋ยนะเมื่อเช้านี้ก็ไปล่อนปุ๋ยมูลไส้เดือนมานี่อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยนะฮะ บางคนถามว่าทุเรียนเล็กอย่างเงี้ยผมดูแลยังไงผมเป็นคนที่ ในสวนเนี้ยทั้งหมดเลยนะจะไม่ใช้พวกเคมีภัณฑ์พวก เคมีที่เป็นอันตรายไม่ว่าจะเป็นพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรพวกผมไม่ใช้เลยแต่ว่าผมจะฉีดนะฮะเนี่ยจะเป็นไอตัว เมทาบวกบิวเวอเรียมเนี่ยฮะพวกกันพวกเพี้ยพวกอะไรพวกเนี้ย อ่าพวกเพี้ยจักจั่นฝอย เพี้ยไฟอะไรพวกเนี้ยนะฮะฉีดทุกประมาณสองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะแล้วก็จะมีไอตัวเขาเรียก บี ที เป็นชีวพันธุ์เหมือนกันนะไม่อันตรายนะมันก็เป็นสารพวกอยู่ตามธรรมชาตินี่แหละแต่เขาเอามาสกัดนะฮะอ่าให้เราแบบมาใช้ง่ายนะก็จะฉีดสองอาทิตย์ครั้ง รวมไปถึง เอ่อไอตัวนี้ฮะไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าไตโคเดอร์มาอันนี้มันก็จะเป็นอยู่พวกจอมปลวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามาสกัดแล้วก็มาราดรดต้นอะไรพวกนี้เพื่อป้องกันพวกเชื้อราพวกไฟท็อปอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยผมจะใช้อย่างเงี้ยทั้งสวนนะจะไม่ใช้อย่างอื่นเลย ถ้าเกิดว่าเป็นต้นใหญ่ถ้าอยู่ต้นใหญ่แบบข้างๆพวกนี้ผมจะ นานๆจะฉีดทีเลยประมาณสักเดือนนึงถึงจะฉีดครั้งนึงแต่ต้นเล็กเนี่ยเขายังมีใบยังน้อยอยู่นะบางทีแมลงมากินหรือว่าเพี้ยมาลงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ชะงักการเจริญเติบโตได้ฮะทุเรียนเล็กเนี่ยก็มีดูแลเท่านี้แล้วครับใส่ปุ๋ยก็ไม่มีอะไรมากนะฮะอันนี้วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยนะฮะ ใส่ปุ๋ยก็ตอนนี้รากเขาก็จะอยู่แค่ประมาณช่วง รอบๆนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ
ตอนไหนที่เราจะใส่ปุ๋ยได้นะฮะก็คือเมื่อทุเรียนเล็กของเรานะฮะเริ่มแตกใบอ่อนนะตั้งแต่เราเริ่มปลูกนะนั่นแสดงว่ารากเขาเดินแล้วเราก็จะเริ่มใส่ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะฮะ
นี่นะวันนี้ไปเอาปุ๋ยมาแล้วปุ๋ยมูลไส้เดือนเพิ่งไปล่อนมาเมื่อเช้าเลยฮะนี่ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กกันฮะ
ส่วนการให้น้ำก็วันเว้นวันฮะวันละครึ่งชั่วโมงนะ
การใส่ปุ๋ยของผมเนี่ยก็จะใส่ให้มันแบบ ออกมาจากถุงดำของเขาที่เคยแกะไว้ครับ ออกมาสักหน่อยนึงเพื่อว่าให้ดึงรากของเขาออกมาเนาะตอนนี้รากเขาก็น่าจะเดินแล้วแต่ออกมาไม่ไกลหรอกฮะถ้าเราไปใส่ไกลเกินอย่างเงี้ยมันก็เปลืองฮะปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่ก็ดีอย่างนึงครับเพราะว่า ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรเปลืองอย่างเดียวฮะแต่ไม่มีผลต่อต้นทุเรียนนะใส่ไม่ต้องเยอะฮะตอนเล็กๆนี่ก็ ใส่ น้อยๆแต่ว่าใส่ทีๆหน่อยอ่า สักประมาณ สองอาทิตย์ สองสามขีดอะไรประมาณนี้ฮะเพราะว่าเขายังรากยังไม่ค่อยเยอะยังไม่ค่อยกินปุ๋ยอะไรสักเท่าไหร่ฮะประมาณนี้แหละ นี่นะฮะเราก็จะใส่ประมาณนี้นะอ่าใส่รอบๆโคนนะฮะ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาหญ้าคลุมฮะ ต้นเล็กเขายังกินไม่ค่อยเยอะหรอกไม่ต้องใส่เยอะโอเค แล้วก็หญ้าปิดไว้เหมือนเดิมนะฮะ อ่าตอนนี้ถ้ามันมีหญ้าพวกนี้เราก็ดึงได้นะ ดึงได้ก่อนเลยเพราะว่ารากเขายังมาไม่ถึงแต่ถ้าเกิดเขาโตกว่านี้เราทุเรียนรากเขาห้ามดึงเลยนะ เดี๋ยวผมจะแบบว่าให้เขาไม่ต้องมาแย่งอาหาร มันเป็นพวกวัชพืชครับ ดึงได้ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็คุมเอาหญ้ามาคุม โอเคเท่านี้ฮะ ทีนี้สองอาทิตย์เราก็ค่อยมาให้ทีนึงประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีเดือนนึงแล้วเดี๋ยวสามเดือนแล้วก็หกเดือนแล้วกันเนาะจะได้ให้มันเห็นว่าความแตกต่างเนี่ยเนี่ยแตกยอดแล้วโอเคไหมใครที่ปลูกแล้วแบบ ตายบ่อยๆไม่รอดเนี่ยนะมาดูผมนะผมก็ไม่เคยปลูกนะแต่ว่า ศึกษามาเรื่อยๆนะจนจนรู้แล้วว่าเออมันต้องทำยังไงบ้างก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะฮะเพื่อแบบว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่แบบว่าไปลองผิดลองถูกเนาะอ่ะเถิดใครเห็นแล้วว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้หน่อยกดไลค์ให้ด้วยก็ได้นะขอบคุณมากครับแล้วไปละ